เห็บเหมณีนะคะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทเห็บไทย International ค่ะ บริษัทเราหลักๆแล้วตอนนี้ก็คือส่งออกเห็บไปตามสุนัขจรจัดหรือว่าสุนัขที่ถูกปล่อยปละละเลยค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยเราส่งออกพนักงานไป มากกว่า หนึ่งพัน ล้านตัวแล้วค่ะ โห ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่เลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคุณปู่ยังส่งออกเห็บตามตะเข็บชายแดนอยู่เลยค่ะ จนเขาเริ่มตั้งตัวได้ แล้วก็เริ่มวางเป็นระบบมากขึ้นค่ะ จริงๆตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ เราคิดแค่ว่าเราอยากจะส่งออกเห็บเพื่อให้ได้ค่าคอมมากที่สุด แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ รู้สึก สงสารมันเหมือนกันนะคะ นอกจากจะถูกทอดทิ้งแล้วเนี่ยยังต้อง รู้สึกทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอีก ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่รับช่วงต่อมาเนี่ยก็ทำให้หนูได้รู้สึกได้เข้าใจ สุนัขมากขึ้น จนเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไม เจ้าของต้องทอดทิ้งพวกมันด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ทอดทิ้งก็คงไม่ต้องมาเจ็บปวดแบบนี้ แล้วก็พวกเราเองก็คงไม่ต้อง มาใช้ชีวิตบนความทุกข์ของสุนัขแบบนี้ค่ะ หนูว่า สุนัขทุกตัวมีความรู้สึกค่ะ อย่าทอดทิ้งพวกเขาเลย เพราะว่าเมื่อคุณทำลายหัวใจของสุนัขเนี่ย คุณก็ทำลายโลกของเราไปพร้อมกันค่ะ